อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องเอซังนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูหัวที่เชียงกงรังสิตนะ เอาแต่เฉพาะหัวเลยนะ เอ่อ อันนี้มันก็จะอยู่ ซอยสองนะครับ เข้ามาซอยสองเลยนะเชียงกงศูนย์ใหม่นะ แล้วก็จะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ เป็นหัวที่ เขาเรียกว่าอะไรหัวที่ ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับ หัวที่เขาไม่ค่อยนิยมกันนะ ก็เริ่มหัวแรกเลย เป็นหัวมิตซูนะ พวกกันชนพวกอะไรก็น่าจะอยู่ข้างในนะครับเนี่ยนะ มันจะมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะมันหมดเลยอ่ะ แล้วก็มาดู ยู ดี ยู ดี อ่าอันนี้จะเป็น อะไรอ่ะ ยู ดี อ๋อ ของมันอยู่ข้างในนะ พาดูข้างหลังก่อน เอาเครื่องไม่มีแล้วนะครับ เครื่องไม่มี แต่ว่ามันไม่มีสนิมไม่มีอะไรนะ คือแบบ เออ ใช้ได้ สำหรับใครที่กำลังมองหัวที่แบบ น่าจะราคาไม่แพงเท่าไหร่นะ หัวพวกนี้นะ เนี่ย อ่ะ ก็มาดูฟูโซ่นะครับ มิตซูเหมือนกัน เหมือนกับหัวแรกเลย คล้ายๆกันนะ เอ๊ะทำไมอันนี้เขาถอดไว้ น่าจะเป็นอะไร แอร์แบ็ก ถอดไว้แหละ มันพาเข้าไปดูก่อน ของอะไรอยู่ข้างในเต็มไปหมด อึ๊บ อ๋อ เครื่องไม่มีเหมือนกัน แต่หัวก็ ไม่มีผุ ไม่มีผุ โอ้ นี่เป็นซีรีส์เจ็ดร้อย โอ้ น่าจะติดเครื่องนะอันเนี้ย น่าจะมีเครื่องเนาะ พวกนี้น่าจะราคาไม่แพงเท่าไหร่นะ เพราะว่าเหมือนสภาพก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ๋อ มีเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง อี สิบสาม นะ อืม โอ้ ข้างหลังก็มี อันนี้จะเป็น เมกา เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย เขาเรียกอะไรนะ ตัวเก่าอะ เออ ข้างในจะเป็นไอ้นี่ กิก้า กิก้า อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนั้นต่อ อันนี้ก็จะเป็น ยู ดี หัวสูง อืม นี่ โอ้ สวยนะอันเนี้ย หน้าเลดด้วย กันชนเลด กันชนเลด ไม่ใช่หน้าเลดนะ โอ้ มีบุบตรงนี้นิดเดียว ของข้างใน อ๋อ มีของข้างในด้วย เปิดได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ โอ้ หัวนี้สวยอ่ะเนี่ย หัวยูดีเนี่ยสวย เนี่ยดูดิ โหภายในเนี่ย ใต้หัวเก๋งนะไม่มีผุเลย นี่ เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ค้ำหัวยังแบบไม่มีผุเลยนะคัสซีมันก็ไม่มีผุแต่เครื่องออกไปแล้ว อ๋ออันนี้น่าจะเป็นนิสสันนิสสันตัวเก่า ใครสนใจก็เข้ามาในซอยสองเลยนะครับ อืม อุปกรณ์ยกหัวอะไรยังอยู่นะ เดี๋ยวก็มาดูคันนี้ต่อ โอ้กีก้า ต่อด้วยกีก้าเลยอ๋อสภาพสวยอยู่ ใต้หัวเก๋งเป็นไงโอ้โห สวยว่ะ เนี่ยดูดิ เหล็กไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลย นี่ขนาดวางไว้นานแล้วเนี่ย โหภายใน เนี่ยมันมันมัน มันถ้ามันไม่มีสนิมสภาพมันก็จะดูดีอะนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยเต็มเลยสภาพอะ คงไม่พูดหรอก อันนี้ก็จะเป็นโปรเฟียนะตัวนี้ ซ่อนอยู่ข้างใน โอ้อันนี้ติดเครื่องอันนี้ติดเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี นี่ พาไปดูข้างหน้าก่อน เป็นเมกา อืมเมกาจริงด้วย ดักด้านล่าง เด้อครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกีก้า สภาพเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังก่อน อืมสภาพสวยอยู่ เพราะว่ามันเป็นสนิมไง ข้างหลังก็จะเป็นกีก้า โหเสียงลายเด้งเข้ามาซะ เอออันนี้ก็จะเป็นโปรเฟีย พาไปดูข้างหลังก่อน ข้างหลังนี่เป็นกีก้าโอ้ติดเครื่องด้วย สภาพก็ นิดหน่อย นิดหน่อยแบบนี้ไม่มีปัญหานะแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย ลอกๆอย่างเงี้ยคิดว่าไม่สวยนะครับเนี่ย ติดเครื่องอะไรเอ่ย น่าจะ เค สิบสาม นะ สภาพไม่มีผุ ไม่ผุหรอกโอ้มีแคปเลดด้วย อ๋อนี่ก็จะเป็นหัวมิซู ซูเปอร์เกตอืมซูเปอร์เกตติดเครื่องนะ อืม ก็พาทุกคนมาดูนะ ข้างหลังก็จะเป็น Isuzu Giga ก็ดูละเอียดไม่ ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะดูให้ เดินดูหลายๆหัวหน่อยนะ เออ ไม่ผุนะ อันนี้ติดเครื่องเนาะซูเปอร์เกตติดเครื่อง โอเค ก็พูดถึงถ้ามันราคาไม่แพงมันก็ สำหรับ คนที่งบไม่แพงอ่ะ ก็ได้อยู่นะเนี่ย อ๋ออันนี้วางอยู่แท่นี้เป็นหัวยูดี นี่ยูดีตัวเก่า โอ้ ไฟตาเพชรด้วยนะ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังหัวเก๋งอันนี้ก่อน อึ๊บนี่ สียัง ดูดีอยู่เลยอ่ะ โอ้โห ใช้ได้เนี่ย นี่ผุไหม ไม่ผุไม่มีผุเลย นี่เหล็กพวกนี้ก็ ยังดูใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย นี่ ดูตรงไหนอ่ะก็ตรงนี้ก็ไม่ผุไม่ผุ รอยเขาเก็บสีแล้วหรือเปล่า ไม่ผุนะ อืมไม่ผุนะครับ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อีกนาน ผมว่าราคาน่าจะไม่แรงเท่าไหร่ อืมอันนี้ก็เป็น ฮีโน่ หัวเล็ก เรนเจอร์ อ้าวพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาซื้ออะไรพี่
ผ่านมาพี่ผ่านมา
แวะเข้าไปเที่ยวดิ
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปพี่เดี๋ยวเข้าไป นะ คลิปนี้ก็ จบไหมเท่านี้นะครับครับ อ่ะเมื่อกี้ก็พี่ฟุกนะฟุกสุดซอยทักทาย นี่พาดูพาดู แหมมันสวยจริงๆไง มันก็ไม่สวยหรอกนะมันมัน สภาพมันใช้ได้นะ เดี๋ยวเราก็ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม